วันนี้นะคะเราจะมาเรียนรู้กันเรื่องการใช้เทคโนโลยีอย่างปลอดภัยและการเป็นพลเมืองดิจิทัลที่ดีมันคืออะไรเดี๋ยวเราก็จะมาดูกันนะคะแล้วก็จะมาเรียนรู้ไปพร้อมๆกันในวันนี้
ไว้ใสฉลาดรู้เห็นตอนภัยออนไลน์ร้ายแต่ป้องกันได้
ก่อนอื่นเรามาเตรียมความพร้อมกันก่อน แสดงรหัสหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หนึ่ง สองสามสี่ ห้า หนึ่งสองสามสี่ห้าหนึ่งสองสามสี่ห้าอ้าวเตรียมพร้อมเราพร้อมสำหรับการเรียนในวันนี้นะคะอาวันนี้มาดูกันสิว่าเมื่อสักครู่ที่นักเรียนชมคลิปวิดีโอไป นักเรียนได้ความรู้อะไรมาบ้างเกี่ยวกับภัยออนไลน์เราจะมา เล่นเกม ชิงดาวกัน ตามล่าหาดาวกันนะคะอ้าวใครพร้อม อ่าแบมแบมค่ะ
ไม่บอกวันเดือนปีเกิดของตัวเองค่ะ
อ่าไม่บอกวันเดือนปีเกิดของตัวเองอ่าแบมแบมได้ดาวไปหนึ่งดวงนะคะ ต่อไปสองคาราเมล
ไม่ส่งรูปของตนเองให้คนอื่น
ไม่ส่งรูปตัวเองให้คนอื่นได้ค่ะ ทำเลย ช่วยกันเขียนช่วยกันคิดนะคะแล้วก็ตกแต่งให้สวยงามให้เวลาห้านาที ทำเลยค่ะ ทำเลยค่ะทำเลย ฟังเพื่อนนำเสนอนะคะว่ากลุ่มที่หนึ่งเขาได้อะไรบ้างในการที่ใช้เทคโนโลยีสารสนเทศอย่างปลอดภัย
ใช้เทคโนโลยีอย่างมีจริยธรรม ห้า ดูรีวิวสินค้าก่อนที่จะสั่งของว่า และ ว่า มีเบอร์โทรศัพท์ติดต่อไหม มีที่อยู่หรือเปล่า หก ไม่ใช้เทคโนโลยีก่อกวนผู้อื่น ข้อคิดที่ได้วันนี้ เราได้เผยแพร่ให้เพื่อน พี่ น้อง และครอบครัวได้รู้จักวิธีการป้องกันภัยในโลกออนไลน์เช่น เขาอาจหลอกให้โอนเงินและสั่งของ และอาจมาในหลายรูปแบบ เช่น ปลอมเป็นตำรวจ ปลอม เป็นญาติพี่น้อง และหลอกให้โอนเงินก่อนสั่งของค่ะ
โอเคค่ะโอเคค่ะปรบมือให้เพื่อนด้วยค่ะ อ่า หลายๆกลุ่มก็ออกมาสรุปได้ดีนะคะ เราก็สรุปเลยพลเมืองดิจิทัลที่ดีคืออะไร คือแนวคิดแนวปฏิบัติในการที่จะให้พลเมืองมีวิจารณญาณในการใช้เทคโนโลยีดิจิทัลอย่างรอบคอบปลอดภัยและมีจิตสำนึกมีความรับผิดชอบต่อตนเองและผู้อื่นด้วยนะคะของรางวัลและของแจกฟรีอย่าเห็นแก่ของฟรีนะคะไม่ไม่คลิกเด็ดขาดไม่คลิกไม่คลิกลิงก์ไม่โหลดแอปนั้นเด็ดขาดนะคะ แล้วก็จัดสรรเวลาให้ได้นะคะจัดสรรเวลาให้ได้ก็คือ เราควรใช้ โทรศัพท์ควรใช้ คอมพิวเตอร์ใช้เวลาเท่าไหร่ถึงจะเหมาะสมนะคะต้องเป็นแบ่งแบ่งเวลาจัดสรรเวลาให้เหมาะสมให้มันพอดีไม่เกินไปนะคะไม่ใช่เล่นคล่องทั้งวันเลยอย่างนี้ก็ไม่ถูกต้องนะคะแล้วเวลาเราเข้าไปดูข่าวหรือบางทีเราเข้าไปดูข่าวทุกวันนี้จะดูข่าวออนไลน์เนาะก็ต้องมีวิจารณญาณแยกแยะให้ได้ว่าข้อมูลที่เรารับเข้ามาเป็นข้อมูลที่ถูกต้องหรือข้อมูลที่ผิดเป็นข่าวปลอมไหมใช่ข่าวจริงไหมดูจากตรงไหนดูจากที่มาของข่าว ว่าที่มาของข่าวนั้นมาจากไหนนะคะหรือเราจะโหลด ข้อมูลข้อมูลการเรียนรู้ต่างๆจากแอปต่างๆเราจะโหลดข้อมูลเช่นเราจะไปโหลดข้อมูลครูให้ไปหาข้อมูลเพิ่มเติมมาไปโหลดแอปมาให้ไปโหลด งานมาก็ต้องดูที่มาด้วยว่าเชื่อถือได้ไหมนะคะเป็นเพจที่น่าเชื่อถือหรือเปล่า อ่ะวันนี้เราก็ได้ข้อมูลกันไปเยอะเลยเกี่ยวกับการใช้เทคโนโลยีสารสนเทศนะคะอย่างปลอดภัยแล้วก็การเป็นพลเมืองดิจิตอลที่ดีเพราะว่าทุกวันนี้เราเป็นพลเมืองดิจิตอลแล้วทุกคนใช้อินเทอร์เน็ตเป็นใช้คอมพิวเตอร์เป็นใช้โทรศัพท์กันทุกคนนะคะ